วันนี้แฟนบอลไทยรวมใจเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน Shopee Cup รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ Shopee Cup จะแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกันในระบบเหย้าเยือนสองนัดนะครับวันนี้เกมแรกเล่นที่สนามหังไหนกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับกงอันฮานอยเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็วันพุธหน้าจะกลับมาเล่นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับลุ้นแชมป์กันสองนัดไม่มีประตูทีมเยือนนะครับไม่มี away goal นะครับแชมป์ได้รับเงินรางวัล ห้าแสน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณสักสิบหกล้านกว่าบาทนะครับค่าเงินวันนี้นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคำว่าศักดิ์ศรีของเจ้าอาเซียนมันค้ำคออยู่นะครับในระดับทีมชาติเราพลาดแชมป์ให้กับเวียดนามไปแล้วต้องมาดูในระดับสโมสรเราจะเสียแชมป์ให้กับเวียดนามด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันตั้งแต่ค่ำคืนนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมีการถ่ายทอดสดหลักๆเลยคือทีวีที่ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ทาง True Sport สอง ทาง True Vision นะครับแล้วก็ทางออนไลน์ก็คือ เอ ไอ เอส Play นะครับก็ติดตามดูกันได้นะครับของการฮานอยของมาโน่โพกิ้งเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับพวกเขาเคยเอาชนะบุรีรัมย์มาแล้ว สองหนึ่ง ในการเจอกันรอบแรกนะครับซึ่งในรอบแรกเนี่ยกงอันฮานอยชนะรวดทุกเกมเลยนะครับจะมีความพ่ายแพ้ก็คือในรอบรองชนะเลิศที่เขาบุกไปแพ้ พี เอส เอ็ม มาคาซ่าของอินโดนีเซียแต่ว่านัดที่สองกลับมาเล่นในบ้านก็เอาคืนได้แล้วก็ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศได้นะครับกองอันฮานอยมีนักเตะทีมชาติเวียดนามเยอะมากนะครับทั้งอดีตและปัจจุบันเนี่ยประมาณทักสิบสามคนนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือเหงียนกวางไห่นะครับแล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติคุณภาพคับแก้วเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์ Shopee Cup เนี่ยตัวต่างชาติสามารถลงได้หกคนนะครับก็คือห้าคนที่ไหนก็ได้แล้วบวกหนึ่งก็คืออาเซียนเพราะฉะนั้นอย่างเกมแรกที่ได้เจอกันเราเห็นแล้วว่ากงอันฮานอยก็จัดเต็มนะครับนักเตะต่างชาติของพวกเขานี่เป็นบราซิลล้วนๆเลยนะครับอูโกโกเมสนะครับวีเตา ซอยลาออนไรอาดอาดูอารันกาฟีเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแล้วก็วันนี้ผมเชื่อว่าเขาจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าในลีกเองเนี่ยทีมของมาโน่โพกิ้งเองก็ลุ้นแชมป์ลำบากแล้วตอนนี้อยู่ที่ห้าแต่ว่าผลงานก็คือใช้ได้นะครับไม่แพ้ใครในลีกมาแปดเกมแล้วพวกเขาพร้อมที่จะลุยเกมนี้เต็มที่ขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้แชมป์ไทยลีกไปแล้วแล้วก็ผ่านเข้าชิง เอฟ เอ คัพไปแล้วเหลือลุ้นแชมป์ Shopee Cup กับรีโวคัพเพราะฉะนั้นพวกเขาก็จัดเต็มแน่นอนนะครับไปเยือนวันนี้เนี่ยสภาพทีมเนี่ยไม่น่าจะมีสุพนัทเหมือนตาที่ไม่สมบูรณ์คนเดียวนะครับนอกนั้นครบครับเมื่อวานธีราทรบุญมาทันก็ขึ้นแถลงข่าวไปแล้วนะครับธีราทรบุญมาทันนะครับนักเตะรุ่นเก่าจะนำทีมแล้วก็ตัวทีมชาติไทยปัจจุบันสหรัฐไหประโคนสุภชัยใจเด็ดนะครับรวมถึงพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลพร้อมลุยครับตัวต่างชาติก็เต็มพิกัดนะครับอาจจะไม่มีนิวเอทลิกที่ไม่แน่ใจว่าส่งชื่อในรอบนี้หรือเปล่าเพราะมีฉัตรชัยบุตรพรหมอยู่แต่ว่าคนอื่นๆครบโดยเฉพาะแนวรุกครับลูคัสกิสปิมกิโยเม่บิสลี่มาตินโบราเกียตรงกลางโกลันคาซิตนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเคนเนตดูเก้าผมว่าวันนี้ก็ลงเต็มพิกัดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ถือว่าซัดกันมาแน่นอนนะครับโอกาสที่จะออกมาเหมือนผลที่เจอกันนัดแรกที่กงอันฮานอยชนะ สองหนึ่ง เนี่ยผมว่าน้อยนะผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ในวันนี้กับวันนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับวันนั้นนี่อาจจะติดประมาทหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าบุรีรัมย์เองก็เรียกว่าเรียนรู้จากความพ่ายแพ้มาแล้วแล้วก็ศักยภาพทีมเนี่ยด้วยตัวผู้เล่นต่างชาติบวกคนไทยเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองกงอันฮานอยแน่นอนผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ไปวันนี้ไม่แพ้นะครับโอกาสเสมอ มีเยอะนะครับโอกาสเสมอมีเยอะโอกาสชนะกับโอกาสแพ้เนี่ยผมว่ามีพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้โอกาสเจ๊าสูงนะครับแต่ว่าโอกาสจะบอกว่าเสมอกับแพ้พอๆกันไม่ได้เอาว่าโอกาสเจ๊าสูงโอกาสชนะมีมากกว่าแพ้นะครับผมเชื่อว่ามาตรฐานของบุรีรัมย์ยังดีกว่าโกงานฮานอยรอลุ้นกันวันนี้ทุ่มครึ่งนะครับเกมแรกแค่เสมอก็ไม่เสียหายถึงนัดที่สองกลับมาตบในบ้านอย่าไปแพ้กันแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์มเอาเป็นว่าทุ่มครึ่งวันนี้รอเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอโกงานฮานอยไปเยือนไม่แพ้ครับ